อืม เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ทานผักนะครับ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ทานผักน้อยหรือคนที่ไม่ชอบทานผักนะครับ ตรงนี้เป็นไฟเบอร์จากผักนะครับ ที่สามารถทานได้ง่ายของ DrAUM ครับ ใยอาหารจากธรรมชาติมาให้ถึงหลากหลายชนิดนะครับ ตามฉลากข้างขวดแบบนี้เลย ตรงนี้ใส่มาให้เยอะมากๆนะครับ หนึ่งหน่วยบริโภคครับ ให้ไฟเบอร์สูงถึง หมื่น มิลลิกรัมเลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขามีมาตรฐาน อย.นะครับ แบบนี้เลยครับ กล่องเขาจะมีช้อนแถมมาให้นะครับ แบบนี้เลย ใส่ไฟเบอร์ลงไป สอง ช้อนชาครับ ดื่มได้ง่ายเป็นกลิ่นแอปเปิลเขียวนะครับ ไม่เหม็นเขียวครับ อืม เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ทานผักนะครับ สำหรับคนที่ต้องการใยอาหารนะครับ เพิ่มเติมหรือคนที่ทานผักน้อยนะครับ แนะนำตัวนี้ได้เลยครับ หลังผงผักรวมนะครับ เป็นไฟเบอร์จากผักนะครับ ตรงนี้สามารถกดได้ที่ในตะกร้าผมนะครับ เป็นผงผักรวมที่มีคุณภาพมาตรฐานนะครับ ยังเป็นผงผักรวมที่ดีต่อระบบลำไส้ของเราอีกด้วยครับ